IQ to be God เป็นหนึ่งใต้หล้าด้วยระบบสังหาร เปิดเรื่องมาด้วยภาพสงครามในยุคชุนชิว ที่ตาฉินแคว้นที่แข็งแกร่งที่สุดในขณะนั้น เตรียมทำสงครามกวาดล้างอีก6แคว้นที่เหลือเพื่อรวมชาติ แล้วภาพก็ตัดมาที่หมู่บ้านหลังภูเขาแห่งหนึ่ง ชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังนั่งคุกเข่าอยู่หน้าป้ายหลุมศพ โดยมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนเป็นเพื่อนอยู่ด้านข้าง ชายหนุ่มคนนี้มีชื่อว่าเจ้าฉี ตั้งแต่เกิดมาเขาไม่เคยเห็นหน้าของพ่อเขาเลยสักครั้ง และตอนนี้แม่ของเขาก็มาด่วนจากไปอีก ส่วนผู้หญิงที่อยู่ข้างๆเจ้าฉีมีชื่อว่าหยานเอ๋อ หลังจากที่ทั้งสองคนทำความเคารพหลุมศพเป็นครั้งสุดท้าย ทั้งคู่ก็ได้เดินทางกลับหมู่บ้าน เหล่าเพื่อนบ้านที่ทราบข่าวการจากไปของมารดาเจ้าฉี ต่างก็เข้ามาแสดงความเสียใจและพูดให้กำลังใจ แต่เจ้าฉีก็บอกว่าตนนั้นไม่เป็นอะไร และขอให้ทุกคนกลับบ้านไปพักผ่อน ระหว่างที่เจ้าฉีได้ใช้เวลาอยู่คนเดียวนั้น เขาก็คิดได้ว่าตอนนี้แม่ของเขาก็ได้จากไปแล้ว ตนเองก็มีเพียงแค่หยานเอ๋อเป็นบุคคลเดียวที่เขาเป็นห่วง แต่คนธรรมดาอย่างเขา มันไม่คู่ควรกับเธอที่มาจากตระกูลใหญ่ ตอนนี้ก็ผ่านมา 17 ปีแล้ว ที่เขาได้กลับชาติมาเกิดใหม่ จากโลกปัจจุบันย้อนมาเกิดในยุคสงคราม นี่ก็ถึงวัยที่สามารถเกณฑ์ทหารเข้ากองทัพ เจ้าฉีจึงตกลงใจที่จะไปเข้าร่วมกองทัพเพื่อค้นหาความสำเร็จในชีวิต และในทันทีที่เจ้าฉีได้ตัดสินใจเข้าร่วมกองทัพ ก็มีภาพโฮโลแกรมบางอย่างปรากฏขึ้นมาตรงหน้าของเขา มันคือหน้าต่างระบบที่เขารอคอยมาตลอด ตั้งแต่ที่เขาได้เกิดใหม่มาบนโลกแห่งนี้ และนี่ก็คือหน้าต่างระบบอัปเกรดตัวละครเมื่อกำจัดศัตรู โดยเงื่อนไขในการเปิดระบบก็คือการตกลงใจเข้าร่วมกองทัพ มันได้ถามว่าผู้เล่นต้องการยืนยันรับภารกิจและรับของรางวัลสำหรับมือใหม่หรือไม่ และแน่นอนว่าเจ้าฉียืนยันการรับภารกิจทันที เพราะเขาต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตใหม่นี้ และทำให้ผู้หญิงที่เขารักอยู่อย่างปลอดภัยและมีความสุข ทันใดนั้น ระบบก็ได้ให้รางวัลสำหรับการตอบรับภารกิจเป็นพลังภายในขั้นต้น และวิชาดาบขั้นพื้นฐาน พร้อมทั้งแจ้งข้อมูลว่า เมื่อผู้เล่นทำการกำจัดศัตรู ก็จะได้รับค่าประสบการณ์และความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นตามจำนวนที่กำจัดไป เมื่อเจ้าฉีได้รับกำลังภายในและวิชาดาบขั้นพื้นฐานจากระบบ เขาก็สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างในร่างกายที่แตกต่างไปจากเดิม และในตอนนี้ เขาก็พร้อมแล้วที่จะเข้าร่วมกองทัพ เพื่อสังหารศัตรูและเก็บค่าประสบการณ์ แต่ทันใดนั้นเอง หยานเอ๋อที่ก่อนหน้านี้ไปเตรียมอาหารให้เจ้าฉี ได้เข้ามาเห็นชายหนุ่มกำลังเก็บข้าวของ จึงตกใจและถามเจ้าฉีว่า เขากำลังจะไปที่ไหน เจ้าฉีได้บอกหยานเอ๋อว่าตนเองต้องการตัดสินใจที่จะเข้าร่วมกองทัพ แต่หยานเอ๋อไม่เห็นด้วยและบอกว่าสนามรบนั้นอันตราย โอกาสที่จะรอดชีวิตกลับมานั้นก็น้อยมาก หากเจ้าฉีตายไป ตัวเธอเองคงไม่สามารถจะอยู่ได้ แต่เจ้าฉีก็ยืนยันอย่างหนักแน่นว่า ตนเองจะต้องรอดชีวิตกลับมา ยิ่งไปกว่านั้น เขาจะพยายามสร้างผลงาน และหลังจากมียศตำแหน่งใหญ่โตแล้ว เขาจะกลับมาขอหยานเอ๋อแต่งงาน ให้เธอกลายเป็นผู้หญิงที่ทุกคนต้องอิจฉา เมื่อหยานเอ๋อได้ยินแบบนั้น ก็ตกลงปลงใจมอบทั้งหัวใจและร่างกายให้กับเจ้าฉี ในคืนนั้น เจ้าฉีก็ได้มอบจี้หยกที่แม่ของเขาทิ้งไว้ให้ โดยตัวหยกสามารถแบ่งได้เป็นสองส่วน ขอให้หยานเอ๋อเก็บไว้ครึ่งหนึ่ง โดยให้คิดว่าเป็นสินสอดที่เขาขอมั่นเธอไว้ก่อน ตัดไปที่เช้าวันใหม่ บริเวณหน้าหมู่บ้านหลีเจียที่เจ้าฉีอาศัยอยู่ วันนี้เป็นวันที่ทหารของทางการจะมาเกณฑ์ชายหนุ่มที่อายุถึงกำหนดไปเป็นทหาร หัวหน้าหมู่บ้านได้บอกเจ้าฉีว่า เขาไม่จำเป็นต้องไปเป็นทหาร เพราะสามารถทำเรื่องผ่อนผันได้3 ปี โดยอ้างเหตุไว้อาลัยให้กับมารดา แต่เจ้าฉีก็ยืนยันที่จะไปเป็นทหาร คนในหมู่บ้านที่อายุถึงเกณฑ์ที่จะต้องถูกเรียกไปเป็นทหารนับรวมเจ้าฉีด้วยมีทั้งหมด10 คน หลังจากทุกคนเปลี่ยนเครื่องแบบเรียบร้อยและพร้อมจะไปแล้วหยานเอ๋อก็ได้วิ่งเข้าไปสวมกอดและให้คำสัญญากับเจ้าฉีว่า เธอจะรอคอยเขากลับมา และทันทีที่เจ้าฉีได้เข้ารวมกองทัพอย่างเป็นทางการ หน้าต่างของระบบก็แจ้งว่า เขาได้สำเร็จภารกิจเข้าร่วมกองทัพ ได้ของรางวัลเป็นช่องมิติเก็บของ1ช่อง โดยขนาดของมันจะใหญ่ขึ้นตามเลเวลของผู้เล่น ระหว่างที่ทุกคนกำลังเดินทางไปที่ค่ายฝึกนั้น ชายหนุ่มจากหมู่บ้านก็พูดคุยกันว่า พวกตนใครจะได้เป็นทหารชายแดนที่ต้องเข้าสู่สนามรบจริง หรือใครจะได้เป็นทหารรักษาเมือง โดยเจ้าฉีก็บอกไปว่า ตัวเขาเองนั้นอยากจะเป็นนักรบที่ได้เข้าสู่สนามรบ แต่ดูเหมือนเพื่อนคนอื่นจะอยากอยู่รักษาเมืองมากกว่า ณ ค่ายฝึกทหารใหม่ นี่ก็คือนายพลเมิ่งเถียน เขาได้ปรากฏตัวขึ้น และบอกกฎเกณฑ์ต่างๆที่ทหารใหม่ควรจะต้องทราบ และเมื่อนายพลเมิ่งพูดจบแล้ว จึงสั่งให้ผู้ช่วยเตรียมการจับฉลากเพื่อแบ่งหน่วย แต่ยังไม่ทันที่จะได้ดำเนินการต่อ เจ้าฉีก็ได้กล่าวคำถามกับนายพลว่า ตนเองสามารถขอเลือกหน่วยชายแดนเพื่อเข้าสู่สนามรบได้หรือไม่ ไม่เพียงแต่นายพลเมิ่งที่รู้สึกประหลาดใจกับคำขอของเจ้าฉี แม้แต่เพื่อนพี่น้องจากหมู่บ้านเดียวกันก็สงสัยว่า ที่เจ้าฉีเลือกแบบนั้น เพราะไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วหรืออย่างไร นายพลเมิ่งรู้สึกสนใจเจ้าฉีที่กล้าขันอาสาไปด่านหน้า จึงมีคำสั่งอนุญาตให้ตามที่ขอ และยังบอกอีกว่า ตัวเขาจะจดจำชื่อของเจ้าฉีไว้ ตัดมาที่กระโจมพักผ่อนของทหารใหม่ ระหว่างที่เจ้าฉีกำลังนั่งพักผ่อนอยู่นั้น เพื่อนร่วมหมู่บ้านทั้ง9คนก็ได้เข้ามาหาเจ้าฉีแล้วบอกว่า พวกเขาได้เลือกที่จะติดตามเจ้าฉีไปอยู่ชายแดนด้วย เพราะตั้งแต่เด็กจนโต เจ้าฉีเป็นคนที่ได้เรื่องที่สุดในหมู่บ้าน หากได้ติดตามไปด้วย พวกเราทั้งหมดช่วยเหลือกันก็ไม่มีเรื่องอะไรที่จะต้องกลัว ทันใดนั้น ระบบก็ปรากฏขึ้นและแจ้งว่า ได้รับภารกิจใหม่ ทุกครั้งที่ได้รับการเลื่อนยศจะได้รับรางวัลจากระบบ ในคืนนั้น หลังจากที่ทุกคนแยกย้ายกันไปพักผ่อนแล้ว เจ้าฉีกลับไม่ยอมนอน แต่เลือกที่จะฝึกวิชา โดยนั่งโคจรลมปราณเพิ่มพูนกำลังภายใน ระหว่างที่เสร็จจากการโคจรลมปราณและกำลังจะพักผ่อนนั้น เจ้าฉีก็เกิดสังหรณ์ใจว่า คืนแรกที่เข้าค่ายทหารอาจจะไม่ราบรื่นไร้เรื่องราวอย่างที่คิด จึงรีบเข้าไปปลุกเพื่อนๆของตนเอง และรักษาความตื่นตัวไว้ แล้วก็จริงดังคาด เหล่าทหารเก่าได้มีการรวมกลุ่มกัน เพื่อทำการรับน้องหาเรื่องพวกทหารใหม่ ซึ่งแม่ทัพที่คุมค่ายทหารก็เบื่อหน่ายกับธรรมเนียมเหล่านี้ แต่ก็ไม่ได้ห้ามปรามแต่อย่างใด เพียงแค่เตรียมตัวระงับเหตุวุ่นวาย ไม่ให้พวกทหารเก่าลงมือหนักเกินไปก็เท่านั้น โดยหารู้ไม่ว่าในกระโจมของเจ้าฉี พวกทหารเก่ากำลังโดนลุมซ้อมอยู่ หลังจากเวลาผ่านไปพอสมควร แม่ทัพรักษาค่ายก็ได้เป่าแตรสัญญาณเพื่อให้ทุกคนรักษาความสงบ แต่เรื่องน่าประหลาดใจก็เกิดขึ้น เพราะคนที่ถูกหามออกมาจากกระโจมของพวกเจ้าฉีไม่ใช่กลุ่มทหารใหม่เหมือนกระโจมอื่นๆ แต่กลับเป็นกลุ่มทหารเก่าที่สภาพสะบักสะบอม ค่อยๆทยอยกันเดินออกมา แม่ทัพที่คุมค่ายทหารได้ถามหาตัวคนที่เล่นงานพวกทหารเก่า โดยท่าทางที่เขาแสดงออกมาเหมือนว่าจะไม่พอใจ จนทำให้กลุ่มทหารใหม่กังวล แต่เจ้าฉีก็ได้แสดงตัวออกมาแล้วบอกว่า ตนเองนี่แหละที่เป็นคนลงมือ และสั่งให้พี่น้องโต้ตอบกลับไป เพราะเห็นว่ากลุ่มคนร้ายบุกเข้ามาในกระโจมยามวิกาล ท่านแม่ทัพจำได้ว่าเจ้าฉีก็คือคนที่นายพลเมิ่งบอกให้จับตาดูไว้ เขาพอใจกับคำตอบของเจ้าฉีมาก และหันไปสอนทหารใหม่ทุกคนว่า ทหารในสนามรบควรต้องรักษาความตื่นตัวไว้ หากเผยช่องว่างให้ศัตรูเห็นก็เท่ากับว่าได้ตายไปแล้ว และเนื่องจากเจ้าฉีคุมสถานการณ์ได้ดี และเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ที่รับมือทหารเก่าได้ จึงขอแต่งตั้งให้เป็นผู้ดูแลค่าย ดูแลทหาร50 นาย แต่เจ้าฉีกลับไม่ตอบรับและถามแม่ทัพกลับไปว่า ยศทหารที่สูงที่สุดที่เขาสามารถจะรับได้ในค่ายแห่งนี้คือตำแหน่งอะไร ท่านแม่ทัพจึงเสนอว่า หากเจ้าฉีสามารถเอาชนะทหารองครักษ์ได้1คนก็จะแต่งตั้งยศให้ แต่เจ้าฉีกลับขอท้าประลององครักษ์ของท่านแม่ทัพถึง10คน ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับเหล่าแม่ทัพและทหารคนอื่นๆเป็นอย่างมาก เมื่อเจ้าฉีและองครักษ์ทั้ง10อยู่บนลานประลองเรียบร้อยแล้วเหล่าองครักษ์เสนอเจ้าฉีว่าให้พวกตนเองเข้าไปทีละคนจะดีกว่าตอนพ่ายแพ้จะได้ไม่ดูอนาถเกินไปแต่เจ้าฉีก็บอกให้เข้ามาพร้อมกันได้เลย เมื่อการประลองเริ่มขึ้นเจ้าฉีก็เร่งความเร็วและเข้าไล่จู่โจมกลุ่มทหารองครักษ์โดยไม่มีใครสามารถตามความเร็วของเจ้าฉีได้ทัน นอกจากนี้ ทหารแต่ละคนยังถูกเจ้าฉีล้มลงด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว เหล่าทหารที่เหลือเห็นท่าไม่ดีจึงตัดสินใจเข้าไปลุมโจมตีพร้อมกัน แต่ก็ไม่มีใครสามารถจัดการเจ้าฉีได้ หลังจบการประลอง แม่ทัพรักษาค่ายก็ได้รักษาสัญญาที่ให้ไว้โดยประกาศแต่งตั้งให้เจ้าฉีเป็นนายกองคุมกำลังทหาร100นาย ทันใดนั้นหน้าต่างระบบก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเจ้าฉีแสดงรางวัลที่ได้รับจากการเลื่อนยศทหาร ได้รับน้ำยาเสริมพลังระดับต่ำวิชาหมัดพยัคฆ์ระดับต่ำและอาวุธดาบเหล็กกล้าระดับสูง ทางฝ่ายแม่ทัพรักษาค่าย หลังจากเรื่องวุ่นวายทางค่ายสงบแล้วเขาก็ได้ออกคำสั่งให้ทหารสนิทรีบส่งรายงานเรื่องที่เกิดขึ้นในค่ายให้แก่นายพลเมืองและเบื้องบนได้รับทราบ แล้วภาพก็ตัดมาที่เมืองเสียนหยาง พระราชวังจางไถของกษัตริย์ฉิน ขณะที่ราชาแห่งต้าฉินกำลังทอดพระเนตรแผนที่จำลองอยู่นั้น ก็มีขันทีผู้หนึ่งได้เข้ามาส่งรายงานที่ได้รับจากนายพลเมิง ที่เขียนสรุปรายงานเหตุการณ์เกี่ยวกับวีรกรรมของเจ้าฉีในค่ายฝึกทหาร พระองค์ได้ให้ความสนใจต่อเจ้าฉีจนถึงกับตรัสว่า หวังว่าแม่ทัพเมืองจะไม่ปล่อยให้ทหารฝีมือดีนายนี้หลุดมือไป เพราะเขาอาจจะทำประโยชน์ต่อต้าฉินได้ในอนาคต ขณะที่เหล่าข้าราชบริพารกำลังรายงานกิจการบ้านเมืองอยู่นั้นอัครมหาเสนาบดีหลี่ซือก็ได้ถวายรายงานสำคัญว่า ตอนนี้ทั้งเสบียงและกำลังทหารของต้าฉินพร้อมที่จะทำสงครามยึดครองแผ่นดินแล้ว ราชาแห่งต้าฉินจึงมีบัญชาให้ประกาศสงครามโดยเริ่มจากทำลายแคว้นหาน มีคำสั่งให้กองทหารของนายพลเมิ่งเป็นผู้รับผิดชอบการศึกในครั้งนี้ หลังจากนั้นครึ่งเดือนที่ค่ายฝึกทหารใหม่ นายพลเมิ่งได้อ่านราชโองการประกาศสงครามระหว่างต้าฉินกับแคว้นหาน ขณะที่เหล่าทหารใหม่กำลังตื่นกลัวเพราะต้องออกรบกระทันหันทั้งที่ยังไม่พ้นช่วงการฝึกทหารแต่เจ้าฉีกลับมีความยินดีอย่างยิ่ง เพราะครึ่งเดือนมานี้เจ้าฉีใช้น้ำยาเสริมพลังและฝึกจนมาถึงเลเวล3แล้ว หากได้สังหารศัตรูก็น่าจะทำให้เลื่อนเลเวลได้ไวกว่าฝึกเอง เมื่อนายพลเมิ่งอ่านราชโองการจบก็ได้ทำการประกาศสงครามให้ทหารเตรียมความพร้อมเคลื่อนย้ายกำลังพลทันที ในเวลาไม่ถึง10วัน ต้าฉินได้เคลื่อนกำลังพล300,000นาย ลัดเลาะไปตามเขตชายแดนของแคว้นเจ้าเพื่อหลบเลี่ยงสายตาหน่วยสอดแนมของแคว้นหาน และกว่าที่หน่วยสอดแนมแคว้นหานจะทราบข่าว กองทัพของต้าฉินก็บุกประชิดชายแดนแคว้นหานเรียบร้อยแล้ว แม้แม่ทัพแคว้นหานจะตกใจ แต่ก็รีบสั่งการให้เรียกระดมกำลังพลเตรียมต้อนรับข้าศึกศัตรูทันที ซึ่งยุทธวิธีที่ทัพหานใช้ก็คือเลือกตั้งรับไม่เข้าปะทะ โดยให้มือธนูระดมยิงสกัดไม่ให้ทัพฉินเข้าใกล้ ซึ่งวิธีดังกล่าวสร้างความยากลำบาก และก่อความเสียหายแก่กองทัพของฉินเป็นอย่างมาก เจ้าฉีเห็นสถานการณ์ในกองทัพไม่สู้ดี จึงออกคำสั่งให้หน่วยของตนบุกเข้าไปสังหารมือธนูก่อน โดยตัวของเขาจะคอยปัดลูกธนูให้ และโดยการคุ้มกันของเจ้าฉี หน่วยของเขาและพวกจึงสามารถฝ่าเข้าไปปะทะ และทำลายแนวป้องกันของแคว้นหานได้ และในทันทีที่แนวป้องกันของแคว้นหานถูกทัพหน้าที่นำโดยเจ้าฉีทลายลง ทหารต้าฉินจึงได้รีบติดตามบุกทะลวงเข้าสู่ค่ายของแคว้นหานอย่างง่ายดาย แม่ทัพแคว้นหานเห็นท่าไม่ดีจึงรีบขึ้นม้าหลบหนีออกจากสนามรบ แต่เจ้าฉีไม่ยอมให้เป็นอย่างนั้น เขารีบบุกตีฝ่าเพื่อสังหารแม่ทัพศัตรูให้ได้ เพราะค่าประสบการณ์ที่จะได้จากการจัดการแม่ทัพมากกว่าทหารราบหลายเท่า และเมื่อเจ้าฉีจัดการแม่ทัพของแคว้นหานได้แล้ว เขาก็รีบประกาศต่อทัพหานว่า ใครวางอาวุธยอมจำนนจะได้รับการไว้ชีวิต เมื่อทัพหานที่สูญเสียแม่ทัพได้ยินแบบนั้น ก็สูญเสียความตั้งใจในการต่อสู้และยอมทิ้งอาวุธทันที ส่วนทัพฉินก็ยินดีที่สามารถเอาชนะศึกแรกลงได้อย่างรวดเร็ว และต่างแซ่ซองชื่อของเจ้าฉี แน่นอนว่าการศึกครั้งนี้ คนที่ทำผลงานได้โดดเด่นที่สุดก็คงไม่พ้นเจ้าฉี แม่ทัพที่คุมหน่วยทหารใหม่จึงตกรางวัลโดยแต่งตั้งให้เจ้าฉีเป็นแม่ทัพระดับล่าง คุมกำลังทหารใหม่ทั้งหมด 3,000 นาย ซึ่งนี่ก็เป็นตำแหน่งที่สูงที่สุดที่แม่ทัพคนนี้สามารถจะแต่งตั้งให้ได้ หลังจากเก็บกวาดสนามรบ เจ้าฉีก็ตรวจสอบและรับรางวัลที่ได้จากระบบ ซึ่งก็มีทั้งค่าประสบการณ์ที่ได้จากการจัดการทหารเลวและแม่ทัพ และรางวัลจากการได้รับการเลื่อนยศทางทหาร ซึ่งทำให้ตอนนี้เจ้าฉีได้เลื่อนระดับขึ้นมาเป็นเลเวล 5 ค่าพลังกายและกำลังภายในก็อยู่ที่ 500 หน่วย ซึ่งเพียงพอกับการดูแลตัวเองในสนามรบได้แล้ว แต่เจ้าฉีก็ตกลงใจว่าเขาจะต้องแข็งแกร่งยิ่งขึ้นกว่านี้ให้ได้ ภาพตัดมาที่ทหารส่งสารที่รีบนำผลการศึกที่ทัพหน้าไปแจ้งแก่แม่ทัพหลักของนายพลเมิ่งและที่พระราชวังเมืองเสียนหยาง ซึ่งก็สร้างความประหลาดใจให้แก่ทุกฝ่ายที่ทราบถึงการชนะศึกที่รวดเร็วกว่าที่คาด และผลงานที่โดดเด่นเป็นอย่างมากของเจ้าฉี อิงเจิ้งพระราชาแห่งต้าฉินจึงมีพระราชโองการปูนบำเหน็จเลื่อนยศให้เจ้าฉีเป็นแม่ทัพคุมกำลังพลทหารหมื่นนาย หลังจากเลิกประชุมในท้องพระโรง อิงเจิ้งก็ได้เข้าไปในตำหนักแห่งหนึ่งซึ่งมีรูปวาดของหญิงสาวที่งดงามแขวนอยู่ เขารำพึงกับภาพตรงหน้าว่า วันที่เขาจะได้เป็นราชาที่ปกครองทั่วล่าคงอยู่อีกไม่ไกล แล้วหลังจากนั้นก็จะไม่มีใครกล้าคัดค้านการแต่งงานของเราสองคนได้ แต่ตอนนี้ผ่านไป17ปีแล้ว ต้งเอ๋อ ท่านไปอยู่ณที่แห่งใด แล้วภาพก็ตัดกลับมาที่แนวหน้าในสนามรบ เจ้าฉียังคงบุกทะลวงสร้างผลงานการรบกับแคว้นหานอย่างต่อเนื่อง เมื่อราชโองการมาถึงที่แนวหน้านายพลเมืองก็เรียกเจ้าฉีเข้าพบและประกาศราชโองการแต่งตั้งให้เจ้าฉีเป็นแม่ทัพคุมกำลังพลหมื่นนาย ซึ่งจากการได้เลื่อนยศในครั้งนี้ระบบได้มอบรางวัลแก่เจ้าฉีเป็นคัมภีร์ค่ายกลสำหรับฝึกกำลังพลทหารระดับสูงและสมบัติระดับพิเศษหัวใจของแม่ทัพ ซึ่งหากผู้เล่นทำการผสานหัวใจของแม่ทัพก็จะเพิ่มประสิทธิภาพต่อการสั่งการกองทัพที่อยู่ภายใต้การควบคุมของผู้เล่นเป็นอย่างมาก แล้วภาพก็ตัดไปที่คฤหาสน์หลังหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ในเขตหลีเจียบ้านเกิดของเจ้าฉี หลานเอ๋อกำลังโต้เถียงอย่างรุนแรงกับคนคนหนึ่ง ซึ่งคนนั้นก็คือมหาเสนาบดีหลี่ซือพ่อแท้ๆของหลานเอ๋อทั้งคู่กำลังโต้เถียงกันเนื่องจากหลี่ซือสั่งให้หลานเอ๋อกลับเมืองเสียนหยางเพื่อเตรียมแต่งงานกับองค์ชายฝูซูราชโอรสคนหนึ่งของอิงเจิ้ง แต่หลานเอ๋อก็บอกพ่อของเขาว่าเรื่องนั้นมันคงเป็นไปไม่ได้ เพราะนางตั้งท้องกับเจ้าฉีและเป็นคนของเจ้าฉีเพียงคนเดียวเท่านั้น เมื่อได้ยินแบบนั้นหลี่ซือก็โมโหเป็นอย่างมากเพราะการแต่งงานในครั้งนี้จะเป็นก้าวสำคัญในการสร้างฐานอำนาจให้แก่ตนเอง เมื่อหลานเอ๋อทำลายแผนการของตนเองหลี่ซือจึงประกาศตัดพ่อตัดลูกแล้วให้หลานเอ๋อหาทางใช้ชีวิตเอาตัวรอดด้วยตัวเองในบ้านนอกแห่งนี้ ในขณะเดียวกันเจ้าฉีก็ไม่ได้รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นทางบ้านตนเองยังคงมุ่งมั่นสร้างผลงานเก็บค่าประสบการณ์เพื่อพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องและจากการที่เจ้าฉีได้ขึ้นเป็นแม่ทัพคุมกำลังพลหมื่นนายเขาก็มีอำนาจแต่งตั้งทหารสนิทเป็นองครักษ์ได้จำนวน500คน เขาจึงได้ยื่นข้อเสนอให้หลี่ชิงและพวกซึ่งเป็นพี่น้องที่ติดตามกันมาตั้งแต่บ้านเกิดว่าสนใจที่จะเป็นองครักษ์และติดตามเจ้าฉีไปหรือไม่ และแน่นอนว่าเหล่าพี่น้องขอสาบานที่จะติดตามข้างกายรวมออกรบพร้อมกับเจ้าฉีตลอดไป เจ้าฉีจึงได้ชวนพี่น้องของเขาเข้าค่ายทหารใหญ่ ทำพิธีรับมอบกำลังพลหมื่นนาย และแล้วเจ้าฉีก็ได้เจอกับแม่ทัพสองคนที่สร้างความประหลาดใจในค่ายที่เขาได้รับมอบ ซึ่งทั้งสองคนนี้ก็คือถูซุยและจางหานแม่ทัพที่มีชื่อเสียงจริงในประวัติศาสตร์ ในพิธีรับมอบกำลังพลนี้เจ้าฉีให้คำมั่นว่าจะร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับทุกคนในการต่อสู้เพื่อตาชินและบ้านเมือง การได้ร่วมรบกับทุกคนถือเป็นเกียรติของเขา ซึ่งคำปราศัยดังกล่าวก็ได้ใจของทหารใต้บังคับบัญชาเป็นอย่างมาก หลังจากจบพิธี เจ้าฉีก็ได้ไปเยี่ยมพวกทหารที่รับบาดเจ็บจากการรบ ซึ่งตามรายงานที่ได้รับมา พวกทหารที่ต้องเข้าโรงหมอ โอกาสรอดมีเพียง1 ใน 5เท่านั้น หลังจากที่เจ้าฉีได้พบกับหมอทหาร เขาก็ได้บอกวิธีการฆ่าเชื้อโดยใช้แอลกอฮอล์จากเหล้าราดลงบาดแผล แต่หมอทหารก็ไม่เชื่อ โดยบอกว่าการรบเราไม่สู้ แต่การแพทย์เราย่อมชำนาญ โดยท่านหมอจะใช้เหล้าให้คนเจ็บดื่มเพื่อลดอาการเจ็บปวดก่อนการผ่ารักษาเท่านั้น และในขณะที่ท่านหมอกำลังจะผ่าเอาลูกธนูออกจากร่างกายทหารที่ได้รับบาดเจ็บ เจ้าฉีก็ได้ห้ามท่านหมอไว้ และพูดอย่างหนักแน่นว่าให้ใช้เหล้าล้างแผลก่อนการผ่า นอกจากนี้ต้องใช้เหล้าล้างมีดที่ใช้ผ่า ผ้าพันแผลก็ต้องนำไปต้มในน้ำเดือด ทำให้แห้งก่อนที่จะนำมาใช้ด้วย ยิ่งไปกว่านั้น เจ้าฉียังได้มอบยาห้ามเลือดจินซวง โดยบอกว่าเป็นยาที่ตนเองได้คิดค้นขึ้นเอง แม้ท่านหมอจะไม่ค่อยกล้าเชื่อคำพูดของแม่ทัพเจ้าฉี แต่เหล่าทหารที่ได้รับบาดเจ็บก็สนับสนุนเจ้าฉีกันอย่างเต็มที่ ซึ่งหลังจากหมอยอมทำตามที่เจ้าฉีแนะนำและได้เห็นประสิทธิภาพของยาห้ามเลือด ก็รู้สึกว่าคำแนะนำอื่นๆที่เจ้าฉีพูดมาก่อนหน้านี้ ย่อมต้องมีประสิทธิผลที่วิเศษเหมือนยาห้ามเลือดเช่นกัน ท่านหมอจึงได้ขอให้แม่ทัพเจ้าช่วยอธิบายเกี่ยวกับการฆ่าเชื้อต่างๆอย่างละเอียดอีกครั้งด้วยความเคารพ